สาวของเขาจัดการเนี่ย
<laughs>
สาวนาโน่บางงานมันเกิดขึ้นเนี่ย
สวัสดีค่ะ
รักษาดาวเลย
มาพบกับเราช่องน้องเพิ่มพูนสวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ วันนี้ได้มาหาพี่เคยอีกแล้ว
แบบมาหาพี่เคยครับ
แวะมาหาพี่เคยอีกแล้วนะคะ พี่เคย ใช้ละน้องขึ้นไปอัดลาดแล้วบ่อดสนใจอายนี่
โอ้สนามฟุตบอลตัวนี้
ครับผม
เออ
นี่ครบทุกอย่างสนามฟุตบอลของทุกบ้าน
มาเที่ยวนะคะมาเที่ยวน้ำเนมาเที่ยวน้ำเน
สนามเด็กเล่นสนามเด็กเล่นครับ
บ่
ครับผมเอฟซีประเทศไทยสนามเด็กเล่น
เอ้ยทักทายแม่เฒ่าแล้ว
โอ้ต้องให้ไม่ทองโอ้ย
<laughs> โอ้ยแม่เอ้ยลูกสาวเจ้าคือ
เอ้า
มามาห่าวแท้
โอ้เฮ็ดหมา
นะ ถามกัน
ไปเพิ่มมากินเมื่อยเลย
มาหาพี่ดาวนะคะ
โอ
โอ้
หลงเลยหลงเล้ย
โอ้โอ้โอ้
ลูกเอ้ยพี่หลงเลยลูก
ล่มแล้วล่มแล้ว
ให้น้องอยู่น้ำดาวให้น้องอยู่น้ำลูก
ให้น้องเรียนน้ำเนเด้อ
อ้าว
อยู่น้ำ โอ้น่ารักมาก สุดหล่อมากคร
โอ้ยมันกินเมื่อยแล้วแก
ับ
ถามแม่เฒ่าว่าโอ้ยจังไดลูกสาวเจ้าคือห่าวแท้ข่อยสิ
มาเลย
<laughs> ข่อยสิมันได้ไว้ได้บ่
มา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 เขาไปแย่งอ่ะ ไปลูกเคยกินแน่
อ่า
เออ ญาติลูกเคยกินหมดแล้ว
อ่าเพิ่มใจจริงๆเถอะว่าป้ายังค่อยได้ก่อน
เออ เล่นแล้วนะคะเล่นอ้อยเนี่ยเออ มาหาพี่ดาว
ไม่ใช่มามาหามาหาสวนนี่นี่
มาเยี่ยมพี่ดาวครับ มื้อนี้เลิกงานแล้วบ่คะนี่โรงเรียน
บ่ครับมันหยามันเหลือไหมตั้งหยาตั้งค่อยเหลือได้ประกันมันก็ได้เลย
อ๋อ
อาจจะเล็กน้อยครับตอนนี้ ว้าวให้น้องอยู่ด้วยลูก
ให้น้องอยู่น้ำเนพี่ดาวเอ
พี่สาวก็แกล้งไงผม้จะไปลงอยู่ร่วมกับน้องน้องน้องเขาเด้อ
ย <laughs>
วันนั้นนะครับวันเป็นวันเกิดอ่า เอฟ ซี บ้านนิ่งเนาะ
ให้ผมมาเล่นด้วยครับพี่ดาวคร
สาวนาโน จัดัตีของให้เลย
บ อือหือ
ฝาก
ยายแม่ยายเอ้ย
อะไรนะฝากรอยเท้า
ลูกสาวเจ้านั่นข่อยฮักลูกสาวเจ้าแห้งเด้
สาวฝากรอยเท้ารอยยิ้มไว้ให้กับ
อ
สุดหล่อ
ข่อยมันไว้แล้วได้
พี่ดาวมันไปแล้ว
<laughs> มันไว้แล้ว ยกให้เลยเด้อล่ะเด้อเพิ่นว่าบ่ต้องมันก็เอาไปโลด
พี่เจนเอาอะไรก็ได้ ให้ขายเพิ่มหนึ่งร้อยคะแนนจ้าขอบคุณมากครับคุณเจนขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับ ก่อนนี้ เอาอย่างนะวะ
ขอบพระคุณแม่แม่ เอฟ ซี ที่
กินนี่แหละ
อุดหนุน
กินตอนนี้ละมั้งคนไหนกินตอนนี้ละมั้ง
กินเพิ่นนี่แหละ
สั่งยาให้ชายเพิ่มนะคะ
ขอบคุณมากนะครับคุณเจน
พี่เจนบอก
ครับผม
ขอบคุณค่ะ โอ้ โอ้ เอากินกับแม่ยายเด้อค่ะนี่ผู้ใดสิเออผู้ใดสิกินเก่งขนาดเอาเอาเอาดาวก็
กินกันไม่ทอ
บุฟเฟ่คือกันเด้อค่ะนี่ แก้มปอง อุ้ยแก้มปอง
ดาวเอ้ยอย่าเป็นน้องเพิ่มเด้อน้องเพิ่ม บอกพี่สาวไปจัดการเลยลูก
<laughs>
คุณมุกวิไลเอาหญ้าสองมัดต้อนรับแขกจ้าจากคุณคุณคุณพี่เอ่อมุกวิไลนะครับผม เอาหญ้าหน่อยเด้อสองมัด
โอ้กินอย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะ
ให้กินตอนนี้เลย
เอาไว้ให้ เอาไว้ให้ลูกเขยกินน้ำแน่แม่ทองคูณ
เออเคยกินแน่มันไม่เอาโอ้โห เฮ้ยกินดีแต่ว่า
เออชายเพิ่มนะคะชายเพิ่มหก
กินพอดีแหละ <laughs> กินพอดีเลยกินดี
เย้
ชายเพิ่มนี่บ่สนใจอายเลยนะคะ
กินดีแต่เนาะ เยี่ยมก็จะได้กินยาดีเด้อ
เพราะว่ามันต้องไปบำรุงนมนะครับบำรุงน้ำนม
อืม กินกินหลายหลายเนาะค่ะ
เพราะว่าแม่เขาไอ้ลูกเขาดูดนมบดขึ้นเลย
มือหนึ่งมือหนึ่ง
แม่นบอก
อืม
กินเยอะนะคะ แม่ทองคูณ
กินนมเยอะ
เอาไว้ให้ลูกเขยกินน้ำแน่เดี๋ยวลูกเขยสิสั่งไม่เฒ่าเด้
อ่า
เนาะ
น่ะ
แม่ทองคูณนี่โอ้หอบเอาหมดโอ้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 หยาด
อ่าไม่ถอดใจ อ่าไม่ถอดจะบ้าหักหลุดเลย
<laughs> แม่เฒ่าจังไดยังหยาดลูกเขยคัก <laughs> โอ้ยน้องชายก็บ่โอนซ่อนพีนะคะนี่เล่นผู้เดียวเลย ทำอะไรครับอืม โอ้โห
ไอ้มันกินอ้อยไอ้มันกินอ้อย
กินได้เหรอลูกอืมกินได้บ่ กินได้ไหม ดาวคือเก่งใส่ว่า
ไอ้จะบังเอาไหม
ว่า
รอดไทย
เอ๊ะคือเก่งใส่ หยาดกันกินจังสี่เนาะค่ะเนาะซึ่งสิแซ่บ เพิ่มบ่สนใจอีหยังเด้อค่ะพุ่น ไปเล่น
อ่ายังปล่อยตัวนั้นเลย
หันหัน หันหลังให้เสยเลย
แม่กินก็ยังปล่อยใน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 
โอ
เอ้อ
ยไปหากระบวนจะต้องไปหาอย่างอ้อย
เอ อ
โอ้ยครับขอบคุณมากนะครับคุณวิไล
แม่เฒ่านี่จังแม่นบ่จงไว้ให้ลูกเขยจักเม็ด อันนี้เป็น
ไม่ใช่เพิ่มชื่ออะไร
ชื่อแม่ทองคูณค่ะ
แม่ทองคูณครับ
แม่ต้องคูณ
จ้าแม่ทองคูณ
ลูกสองตัวลูกสองตัวแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย กัดอ้อยกินแล้วบัดนี้
ลูกแรกคือชื่อน้องนาโน ลูกที่สอง ชื่อเพิ่มพายเพิ่มใช่ไหม
เพิ่มพูนค่ะ
เพิ่มพูน
โอ้โอ้โอ้
โอ้ย
หยาดน้ำลูกเลยบัดนี้
ง่ายกว่าน้ำลูกก่อน
<laughs> โอ้โหแม่ทองคูณนี่
โอ้ยแม่จะได้ไปลูกเยอะเลย
ใจร้ายบ่แม่ทองคูณนี่บ่ เห็นอ้อยแล้วก็ดึงจากปากลูกชายเลยเนาะค่ะ
มันกันกินน้ำมาบ้านนี่อะไรไว้นี่แล้วเจอ
ไม่ได้ใจร้ายเด้อแต่หวงกินนิดนึง
โอ้ยนี่มือวันจันทร์จะเอาเอาเอาไปไล่อยู่ปั่นพุทธเฒ่า
<laughs> น่ารักนะคะเด็กๆเด็กๆมาเที่ยว
โอ้บ้านคุณถอดไปไว้บ้านคุณถอดน้ำ
ครับผมไปไล่อยู่พุ่นแหละ
ชายเพิ่มนี่ขาเลาะนะคะ ขาเลาะ
จันทร์พุธศุกร์ไล่สามมื้อ
โอ้ ผมกับกับเดินกับผมมีเวลาให้กันอยู่เจอกับมาหากันดูดูสมือต่างคนต่างมีภาระหน้าที่ อะไรหากันเทีย
ไล่ไล่อยู่ไปไล่
เอออู้กินอ้อยแล้วนะคะกินอ้อยแล้ว
บ่ได้ไล่อยู่นี่เขาไปไล่ไล่พุ่น
กินอ้อยแล้ว
ให้ออกกำลังกายน้ำนะสิก็ดี
เออเออมันในยางน้ำเนาะดีแล้ว
ครับ เอ้ยปวดไม่ดีว่ะเนี่ยดาว
ฮะ อะไรก็
ดาวไงไว้มา
ใหญ่ครับใหญ่ไว้อยู่ โอ้ยตะกี้พอกันไปเล่นก็ปลากับเสือกับซ้ำนี่แล้วนี่กำลังมวนเลยนี่
อืม เอาให้กินแน่แม่เฒ่าเอ้ยไว้ให้ลูกเขยแน่คือกินคนเดียวแท้
เอาแบ่งลูกเขย
ได้เพิ่ม
อ้าวอย่าไปยกสูงเถอะลูก
น่ารักนะคะเด็กๆอืมอืมอืม
จับสูงนะลูก หัวแม่เฒ่าเด้อ
เอามานี่ไอ้ชายเพิ่มเตะเตะกระเด็นเลยนี่
อืม หัวแม่เฒ่า หัวแม่
จับหัวแม่เฒ่าจะได้ไปจับทางจับเนี่ยเถอะ
เอาวางตรงนี้วางตรงนี้ชายเพิ่มเตะ
จับหัวแม่เฒ่าแล้วเพิ่นสิ
มาเตะบอลนะ
เพิ่นบ่ได้
ปาดผู้ใดเตะบอล
ใช่เพิ่มเนาะ
ให้เพิ่มปาดโต
บ่ บ่เกรงใจแม่เฒ่าเลยนะคะแม่เฒ่าบ่เกรงใจเลยเอาเตะเอาเตะเอาเพิ่มเตะเตะ
เตะบอลนี่เนี่ย บ่ข้าอ้อยข้าอ้อย
อุ้ยอุ้ย
ปาดโตหัวเตะบอล
เตะไป
เตะเล่น
เอาเตะเตะเอา
เอาเอาเตะบอลมาเพิ่มเพิ่มบ่
เตะเพิ่มเตะดิ
เอาเพิ่มเตะเตะเตะ
สนใจแล้วค่ะ
เตะเพิ่มเถอะ เตะลง
บ่ทันหูหูเรื่องหูเล่าเนาะค่ะเนาะยัง
โอ้ยันบอลยันบอล
เตะไป
ไม่รู้อะไรนะคะ
ผมแม่แม่เตะได้ลูกเตะ
ยังบ่ทันได้เข้าโรงเรียน
เคลียร์
เอ้ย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 
เอ้ยยัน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 
เอาเตะบอลด้วยอ่ะ
อ่าเตะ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 
เอ้ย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 
โอ้ยโอ้ยโอ้
เอ้ย เอ้ย
อ่า
โอ้เล่นบอลเออเตะบอลแล้วนะคะเตะโอ้เขาโกเสยเขาโกแล้ว
โอ้ยอะไรมาแล้วมาสอนวิชา
โอ้
เรียนเรา
เตะบอล
หลังจากผมเลยเด้อ
เตะบอลเข้าโกแล้วนะคะ
โอ้
เตะโชว์
โอ้ยพี่เราผมดาบก่อน
เออ
พี่เราว่าผมดาบเลย
ปฏิโต้หูเตี้ยวบอด
เนาะ เอาอีกจักบาทบ้างลูก
โอ้เก่ง
เอาโชว์สิโชว์สิโชว์เบิ้งโอ้โหโอ้
เพิ่มเตะลง
โอ้ยันเอาเตะ
เตะไป
ไอ้ โหสุดยอดนะคะเก่งจริงๆเลย
ฮะ โอ้
เอาเตะอีกไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้
โอ้
ไอ้
ผู้ใดยันผู้ใดยัน
ไอ้มุนปุยมุนปุย
โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ลูกพยาน
โอ้ กองเชียร์นะคะกองเชียร์ ใช่ละค่ะนี่
จับมาจับมาคุณ
เอาลูกบ้านนี่มันจะไม่เก่งเลย
โอ้ยอยากได้แค่ลูกเด้โอ้
โอ้ยเจ้าใหญ่แน่บอกแค่เลยไม่อยากให้คนแน่
โอ้ยแม่อยากได้แค่ลูกเลยล่ะ
หาเดือนเลยนี่หาเดือนนี่
ห้าเดือน
สามปีเจ๊คุณบอกกับว่าถึง
โรงเรียนโรงเรียนของคอยนี่สองปีสามปีเตะบอลก็ถึงกว่านี้
ผมห้าเดือนแล้วครับผมเตะฟุตบอลเก่ง
โอ้ยอยากได้คนนี้
กองเชียร์กองเชียร์นะคะนี่กองเชียร์
โอ้ยเก่งเอา ให้ชายเพิ่มอีกหนึ่งร้อย
โอ
โอ้ยเก่งแท้เอาอย่างเอาไว้บ่
้
เอาอย่างนี้ว่าเอาไว้เอาไว้เออเอาไว้เพิ่นจ้ะ
ไอ้กรอบนะมันหวาน
อ้อยกรอบอ้อยกรอบกินดี
โอ้ยมันมัดไปนะคะ
เออ
ขอบพระคุณค่ะ โยโย่ให้กินโลดจ้าโยให้กินโลด
ห้าเดือนนะครับเอฟซี นี่ครับวิวัฒนาการนะครับช้างนะครับที่ที่
ห้าเดือนเก่งกว่า
ที่เขาจะเก่งนะครับที่เขาเขาจะเรียนรู้ด้วยตนเองนี่เลยครับวัฒนาการ
อืม ผมเก่งครับผมเตะบอลครับ
ไม่เลย
แม่นบ่ครับ
ช้างที่เขาจะเก่งเขาจะมีความรู้
ถ้ากันใจยาง
เขาจะเก่งมาตั้งแต่เด็กนะครับ
ผมเก่งครับผมเตะบอลเตะมั่วซั่วตีเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เอาให้เดี๋ยวแม่เอาให้
แต่มาเขาเอาตามมาเขาเอาหมอน
ชายเพิ่มชอบโชว์เหมือนพ่อหำเลยนะคะเหมือนพ่อหำ
เก่งจนว่า
พ่อหำชอบโชว์ลีลา
เดี๋ยวมีเวลาให้ครับจะหน่อยเนาะฮะ
ปล่อยมาใจ
เดี๋ยวไปเเดี๋ยวมีมีเวลาจะหน่อยดังเลยสั่งเลย
มาป่วยมาป่วยใจพี่นั่น
ยังแน่นอนเนาะวะ
เตะเตะเกินไป
ว่าว่าก็เลยแบบว่า
เก่ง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 ยอมรับเลยครับยอมรับเลย
เอาเตะสิเตะเตะเพิ่ม
เอาเคลียร์เอาอีกว่ะ
เที่ยว
ไอ้เยอะไอ้เยอะ
เคลียร์อีกเสือ
โอ้เตะโชว์แม่แม่ฝาก
โอ้
ฝากเออ
โอ้
เอ้ยฝากแม่แม่เออเตะบนฝากแม่แม่
โอ้ เอาเอาเตะเตะเอาเอาดาเตะซะเนาะเตะซะเนาะ อุ้ยอุ้ยเอา เตะเฮ้ยเฮ้ย
เตะเตะทำไมเอาเตะ
โอ้เตะผิดโอ้ย
ขาหลัง
ไม่ยาสั่งเนี่ย
โอ้โหมีขาหลังด้วยนะคะมีขาหลังน้ำ
ถ้าเสือมีเวลาให้น้องเพิ่มบุญอันนี้สุดยอดมากเลยช้างเชือกนี้มีเวียวมากเลย
อืม
แน่นอน ไม่ได้หูกลาง โอ้เคลียร์เอาเองอีก
เตะอีกเตะอีก
มีการจับเอาเองอีก
ไหน
เอาเตะโอ้ยโอ้ย
ไหน
เที่ยวมาโอ้มา
<laughs> คือกองเชียร์ด้วยนะคะกองเชียร์เยอะ
โอ้เด็กอนุบาลช้างโกมงคลของเราอายนะครับนี่บางเชือกโอ้เจ้า
เอ้ยเตะหลังขาหลัง
โอ้ โจ้โจ้โจ้
เออพี่นาโนโซนไว้
เจ้าบ่ต้องบอกว่าบางเชือกดอกพญาเงิน
พี่นาโนโซนไว้ดีนะคะ
บอกบ่ต้องถนอมน้ำใจกันดอกว่าว่าเว้ยก็ได้ดอก ไปบ่เกี้ย
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายเรื่องก็ดมดากก่อน
โอ้ยเริ่มไปดมหนัก โอ้ย
เออ บอกคือเนาะ
ขาหลังพี่เราไว้อยู่กัน
โอ้ยแม่ควานก็หัวเราะนะคะหัวเราะกองเชียร์ หัวเราะกองเชียร์ โอ้น้องดาวนะคะโอ้ดาวนี่สุดยอดนะคะนิ่งมากๆนะคะนิ่ง
เกี่ยวมาซา
แม่ควานมาไกลๆกับโบโบเห็ดหยังเนาะค่ะเนาะ
บอกไปยัง
โบเห็ดหยัง เก่งมากๆนะคะ
ผมไม่ตาเชียวเองนี่
คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
อ่า
เดี๋ยวมา
แม่กับพ่อแม่ขาหลังกับพี่แบบ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามแม่ควานนะจ้าเพื่อเป็นกำลังแรงใจหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจเด้อสวัสดีจ้า
โอ้แม่กับพ่อแม่
แม่ขาหลังอะไร